ใครที่อยากจะเปลี่ยนทรงผมแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนง่ายๆ ด้วย google AI Studio กันค่ะ คุณสามารถทำผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ เพียงคุณไปดาวน์โหลดแอป Gemini มาให้เรียบร้อย เมื่อเปิดแอปมาแล้วให้คลิกไปที่รูปภาพที่มีรูปกล้วยอะค่ะ เท่านี้เอง จากนั้นคุณก็พิมพ์ prompt แล้วก็อัพรูปภาพที่คุณต้องการจะเปลี่ยนมาเท่านี้แล้วกด run กดส่งเข้าไป ก็สามารถเปลี่ยนทรงผมของคุณได้แล้ว แต่ถ้าคุณทำผ่าน google AI Studio นะคะ คุณก็เข้าไปและคลิกที่ Try Nano Banana จากนั้นก็อัปโหลดรูปภาพของคุณ แล้วก็พิมพ์ prompt ทรงผมเข้าไปแบบนี้นะคะ และกด run เท่านี้เองคุณก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้เป็นร้อยๆทรงแล้วล่ะค่ะ หากใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ แบบนี้จากผิงทุกสัปดาห์ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อรับชมวิดีโอถัดๆไปค่ะ